คุณรู้ไหมคะว่าคนที่ไม่กล้าปฏิเสธคนนะผู้ชายจะไม่เคารพคุณ มันเป็นเพราะอะไร ส่วนใหญ่แล้วคนที่ไม่กล้าปฏิเสธคนเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้กลัว กลัวอะไรบ้าง กลัวเขาไม่รัก กลัวเขามองเราไม่ดี กลัวเขามองว่าเราใจดำไม่มีน้ำใจ กลัวเขามองว่าเราเป็นคนยากนะเรื่องมาก แต่จริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าผู้หญิงที่กล้าปฏิเสธเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากเลยนะ ลองถามตัวเองดูนะคะว่าที่ผ่านมาเราไม่กล้าปฏิเสธกับเรื่องอะไรบ้าง แล้วเราเจอผลลัพธ์ยังไงกับความไม่กล้าปฏิเสธของเราเอง มาดูกันข้อแรกค่ะ เรื่องเซ็ก เรื่องเซ็กเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะ แล้วเราก็พูดกันมาหลายครั้งมาก หลายๆคนเข้ามาถามโค้ชค่ะว่าเดทครั้งแรกๆ ผู้ชายต้องการเซ็ก แต่ตัวเราเองเรายังรู้สึกไม่แน่ใจ เรามีคำถามมากมายว่า เอ๊ะ เขาจริงใจกับเราไหม เขารักเราคนเดียวหรือเปล่า เขายังไปคบกับผู้หญิงคนอื่นอีกหรือเปล่า ทั้งๆที่เราคิดแบบนั้น เราก็ยังไม่เคารพในสิ่งที่เราคิด แต่เราก็ say yes ไป เหมือนปล่อยตามน้ำไป ตามใจผู้ชาย เพราะอะไร เพราะคุณกลัวว่าคุณจะสูญเสียเขาไป และคุณกลัวว่าเขาจะไม่สานต่อความสัมพันธ์ แต่การคิดแบบนั้นเนี่ย มีแต่จะทำให้โทษกับคุณนะ เพราะว่าการคิดแบบนั้นเนี่ย มันทำให้คุณน่ะปิดตาตัวเองข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณจะมองไม่เห็นเลยว่าคนที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ย คนเนี้ยเป็นคนที่จริงใจกับเราหรือเปล่า เป็นคนที่อยากจะคีบความสัมพันธ์แบบระยะยาว คบกันไปยาวๆแบบที่เราต้องการหรือเปล่า ปรากฏว่าคนที่เข้ามาหาเราแล้วต้องการเซ็ก โดยที่เรายังไม่ยินยอมพร้อมใจอะ แต่เขาก็พยายามพูดจาหวานล้อมมากมายว่าให้เราแบบยอมเขาเถอะนะ นี่คือเขารักเราจริงๆ คนที่ส่วนใหญ่ทำแบบนั้น ส่วนใหญ่แล้วไม่จริงใจ แล้วคิดแค่ว่าเขาต้องการเซ็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาทบทวนตัวเองใหม่นะว่าที่ผ่านมาคุณ say yes ทั้งๆที่ในใจลึกๆคุณ say no หรือเปล่า ข้อ2คือเรื่องเงินค่ะ หลายๆครั้งที่มีคนมาขอยืมเงินจากคุณนะ แปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ยืมเงินไปหลายๆคนคือเสียทั้งเงินเสียทั้งเพื่อน เพราะว่าคนที่มายืมเงินเนี่ย คือเขาก็จะคิดถึงเรื่องความจำเป็นของตัวเองเป็นหลัก หลักๆแล้วคนที่ยืมไปมักจะไม่คืน คนที่ขอยืมไปเนี่ยนะ ก็จะเปลี่ยนเบอร์บ้างล่ะ ติดต่อไม่ได้บ้าง กลับกลายเป็นว่าไอ้คนที่ให้ยืมเนี่ย จะต้องมีความเกรงใจคนที่ยืมไปซะอีกนะคะ หลายๆคนยืมเขาไปนะ แต่ว่าเอาเงินน่ะไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เอาเงินไปเที่ยว เงินไปกินหรูหรา แต่คนที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ย กินแบบมัธยัสถ์ตระหนี่ถี่เหนียว เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมานักต่อนักแล้ว เพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนที่จะ say no หรือ say yes ค่ะ เรื่องที่3นะคะ ก็คือเรื่องของเวลา หลายๆคนเนี่ยได้รับเชิญไปงานโน้นงานนี้ เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเนี่ยสำคัญ แต่จริงๆแล้วลองมาคิดดูดีๆนะว่า ถ้าเราไม่ไปงานนี้เพราะเราติดธุระ หรือเรามีงานอื่นที่เราคิดว่าเราต้องทำให้สำเร็จก่อน แล้วถ้าว่างเราถึงจะไปงานที่เขาเชิญมา แต่หลายๆคนพอไม่กล้าปฏิเสธค่ะ คุณก็จะไปแบบแค่รักษาน้ำใจคนที่เชิญน่ะ มันกลับกลายเป็นว่าเขามองคุณว่าคุณก็คือไม้ประดับในงาน นะเก้าอี้ทั้งหลายแหละเขาต้องการให้ที่นั่งมันไม่ว่างเขาถึงเชิญคุณไงแต่ถ้าคุณไปนะเพราะว่าคุณอยากไปแสดงน้ำใจแล้วคุณก็ไม่ได้ติดธุระอะไรโอเคไปได้ก็ดีแต่ถ้าไปไม่ได้จริงๆคุณก็ต้องบอกเหตุผลที่ทำไมคุณถึงไปไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าเฮ้ยเขาจะมองคุณไม่ดีนะ เขาจะมองคุณว่าเอ้ยคุณไม่เห็นความสำคัญของเจ้าของงานหรือเจ้าภาพ ไม่จำเป็นต้องคิดแบบนั้นนะคะการที่เราเนี่ยเคารพในการตัดสินใจตัวเองมันแปลว่าเราเคารพคุณค่าในตัวเองดังนั้นเนี่ยผู้หญิงที่เคารพคุณค่าในตัวเอง สามารถจะปฏิเสธได้อย่างมีเหตุผลอย่าลืมว่าการไม่กล้าปฏิเสธลึกๆแล้วมันคือความกลัวในจิตใจของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขนะก็คือคุณจะต้องมีวิธีการที่เรียกว่าการขีดเส้นความสบายใจของตัวเอง นะคะมันก็คือการที่เราเนี่ย เขียนไว้เลยนะว่าเราจะ say yes กับอะไร say no กับอะไร ยอมกับอะไรไม่ยอมกับอะไร ถ้าเราตั้งไว้ก่อน เราจะยึดถือเส้นนี้นะคะเราจะมีกรอบความคิดของเราชัดเจนว่าถ้าเป็นงานนี้เราจะไม่ไปถ้าเป็นงานที่ให้ความสำคัญตรงนี้โอเคเราจะไปนะ เรื่องเซ็กเรื่องเงินเรื่องเวลาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากกับชีวิตเราและถ้าอยากเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการขีดเส้นความสบายใจนะต้องมาเรียนในคอร์สนี้ค่ะ Dark Feminine สั่งสมองให้เขายอมคุณถ้าสนใจทักโค้ชได้เลยค่ะ